ใครอยากได้เสื้อหนูบ้าง ยกมือหน่อย
มีเกมไหมมีเกมไหม
เอ้าเราไม่ได้เอา อ๋อ ใจหลาย
<laughs> มีเกมไหมฮะ
อะอะไรนะคะ
มีเกมไหม
มีเกม
มีคำถามมีอะไรไหม
ไม่มี อยากแจกก็แจกเลย
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว ยกมือใครยกเร็วสุดเอานั้นแหละ
ใช่ เพราะเราแบบขี้เกียจคิดคำถามอยู่แล้ว
อ่าเหนื่อย
ไม่ เอางี้ดีกว่า ให้พ่อแม่ทายว่าเลิกงานเนี่ย เสร็จงานแล้วเนี่ย หนูจะกลับบ้านนอนเลย เพื่อตื่นไปโรงเรียนพรุ่งนี้ หรือหนูจะแอบครูนิวไปเล่นบ้านลม ง่ายๆ
เดี๋ยวตอบถูกใจเดี๋ยวให้เสื้อ
ได้ เอางี้ดีกว่าพี่หนูว่าสนุกดีเพราะว่าแม่ทายใจหนูจะถูกไหม
อ่ะมา
คำถาม ถามว่า
ว่า
ฟุตบอลระดับประเทศ
อืม
Kings Cup
อืม
จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ อย่าเพิ่งยกสิคะ
อ่า เหมือนเดิม เหมือนเดิม
อย่าเพิ่งตอบด้วยเดี๋ยวคนข้างๆได้ยิน เอามือจับหู
จับหู
จับหูตัวเองนะคะ อย่าไปจับหูพี่ปิ๊ก
อันแน่
เอามือจับหู หนึ่ง
สอง
สี่
สี่
หนูชอบลุกขึ้นมาเลย เอาคุณพ่อค่ะ
ไหน อ๋อ พอเสื้อขาวเรียนเชิญฮะ
ใช่ใช่ใช่
พ่อแหละ พ่อแหละมาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ยกอยู่คนเดียวเลยทั้งงานเนี่ย
เมื่อกี้หนูถามว่าอะไรนะ
ฟุตบอล
อ๋อ จัดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
อ่า
หนูนั่งรอนะ
ที่พ่อช้าไม่ใช่กำลังนึกคำตอบอยู่
วันหลังเวทีต้องปูพรมให้หนูนะ เพราะว่าหนูนั่งตลอดทุกเวทีเลย
นั่งบ่อย
จัดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งเก้า
พ่อฮะ ขออีกทีนึง
สี่ถึงเก้า
เอา
หนึ่งหนึ่งเก้ากันยา
หนึ่งถึงเก้าไม่ถูกนะคะ
ให้โอกาสไหมฮะ
สี่ถึงเจ็ดเอ้า
สี่ถึงเจ็ด
ทายไปให้ถูกเรื่อยๆหนูนั่งรอ หนูว่ามันต้องมีสักคำตอบแหละ ที่เราแบบทำได้
นี่ผมให้โอกาสพ่อหลายรอบแล้วนะเนี่ย
อ่ะอีกสักรอบหนึ่งพี่ปิงสุดท้ายสุดท้ายเอาแบบ
อีกรอบรอบสุดท้ายเลยชี้ชะตาเลย มา
มั่นใจเลย ว่า
ที่ว่าไทยมาที่สี่ที่สี่
ถูกเอาแง่ไป ว่าอ๋อสีฟ้า
โอ้โห ให้พ่อเข้าไปเถอะ
ถูก พ่อหนูไม่เคยผิด
อ่า พ่อไม่เคยผิด
แฟนคลับหนูไม่เคยผิด
อ้าว มา ตัวที่สองฮะ
ค่ะ สรุปวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ประกาศอย่างดีๆจริงจัง
สี่ถึงเก้ากันยาใช่ไหม
ครับ Kings ครับ
ครับผม ถูกต้อง
สี่ถึงเก้านะคะกันยายนนะคะ
สี่ถึงเก้านะครับไปเชียร์กันด้วย
ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อ่ะ อีกหนึ่งตัว
สีชมพูหวานแหวว ต้นข้าวสุปรียา จะไปร่วมพิธีเปิด ฟุตบอลคิงส์คัพในวันที่เท่าไหร่ ลุกขึ้นมาหน่อย
ใจเย็นฮะ
ลุกขึ้นมาหน่อย โอ้โห พี่ต้า เอ้ย ถูกแล้ว
วันที่สี่กันยา
นี่ ถูกปะคะ
ถูกฮะ ใช่ไหม
เสียงอ๋อให้น้องเสียงปรบมือหน่อยจ้า
ให้น้อง
ขอบคุณครับ
นี่น้องเกรซนะครับผม
น้องเกดมาร้องเพลงกับพี่เหรอคนเนี้ย
นี่ก็สาวเสียงดีแห่งจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ น้องน่ารักมากเลย
ฝากติดตามน้องด้วย
เสียงดีกว่าหนูอีก ก็ทีมหนูมีน้องๆมีน้องๆหลายคนนะคะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวแก๊งอยากสนับสนุน มีน้องเกรซ น้องที
แล้วก็
น้องน้ำหอม
น้องอ่า
เคยเคยแข่งกับหนูในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ หนูมีความรู้สึกว่าเวลาเห็นน้องๆร้องเพลงนะคะ แล้วหนูนึกถึงตัวเองล่ะค่ะ ตอนเด็กๆที่แบบว่าเราตั้งใจร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ใช่
ก็เลยอยากสนับสนุนน้องๆด้วย เพราะคิดว่าในอนาคตเนี่ยน้องก็น่าจะแบบ
ครับผม
อ้าว
นี่น้องเกด
ค่ะ
นะครับ
โอ้ ดารา
น้องเกดฮะ น้องเกดเรียนเชิญฮะ
น้องเกดทำอะไรคะ
อ่าอ่า
ร้องเพลงเหรอ
อ่า
ได้เลย ไหนน้องเกด
นี่นี่โอ้โหกำลัง
เสื้อมันตัวใหญ่ไปไหมอ่ะ
กำลังห่มเสื้ออยู่
ขอโทษนะคะ เอียดับ
โอ้โห บุญบาปเนาะ
น่ารักอ่ะ แล้วโถเสื้อ
มาในชุดกระโปรงนะครับผม
ไม่มี นี่ น้องเกสสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า อ้าว พูดอะไรดีล่ะ งงเลยทีนี้ น้องเกสแนะนำตัวหน่อยดีกว่า พี่ว่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์สุขเอี่ยมนะคะ ชื่อเล่นน้องเกรซค่ะ อายุ สิบ ปีค่ะ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เสียงปรบมือให้น้องเกดหน่อย แต่หนูขอแก้ไขเทคนิคนิดนึงนะคะ แม่พ่อบอกว่าสาวสุพรรณบ้านแม่เพลงหนึ่ง โอ้ย ขอบคุณค่ะ คุณคุณหน้าม้าอีกแล้ว ไปค่ะ ไปไปไปโอ้ขอบคุณค่ะ น้องเกดขึ้นมากับพี่แล้ว ไหนไหนไหนก็ร้องเพลงด้วยกันสักเพลงหนึ่งดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ขึ้นสดๆให้น้องเกดขึ้นก่อนดีกว่า เพลงเพลงอะไรดี เพลงช้า เอาเพลงช้าดีกว่าน้องเกลเอาเพลงอะไรดีคะ แล้วแต่พี่ ไม่ใช่อะไรหนู พี่คิดไม่ออก เพลงอะไรดีคะ น้องน้องร้องเพลงอะไรได้บ้าง อาจารย์ขึ้นมาเลยดีกว่า ดาวเรืองดาวโรยสักเพลงหนึ่ง หนูคิดว่าได้ใช่ไหมโอเค ดาวเรืองดาวโรยสักหนึ่งท่อนค่ะ สักนิดหนึ่งฝากสนับสนุนน้องๆด้วยนะคะพ่อแม่แม่น้อง นอกจากน้องเกรซแล้วก็ยังมีน้องที น้องน้ำหอม มาแล้วมาแล้วอาจารย์ อาจารย์หนูเก่งอยู่แล้ว ใช่ไหม เสียงปรบมือให้น้องเกรซหน่อย
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเรืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอ่ยคำเรียกชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเรื่องรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแผ่วพราว คำเยินยอ